สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่องตาล Healing Tarot by Tann Tara Montra นะคะ กลับมาพบกับตาณอีกเช่นเคยในช่วงดวงประจำเดือนค่ะ และเราก็เดินทางมาถึงเดือนกันยายนแล้วนะคะ มาช้านิดนึงนะคะ แต่ว่าในที่สุดก็มาแล้วนะคะ ก็วันนี้จะใช้ไพ่ทั้งหมดสามสำรับนะคะ หลายๆท่านอาจจะรู้ว่าตาณเนี่ยใช้ไพ่พรหมยานเนาะ มีการไปเรียนกับอาจารย์พรหมยานนะคะ แต่ว่าไม่เคยเอามาออกสื่อเลยนะคะ ถึงเวลาแล้วที่จะเอาสำรับนี้มา ใช้ในการทำคลิป YouTube นะคะ อ่ะ ทีนี้ก็ตาณจะใช้ไพ่ทั้งหมดสามสำรับนะคะ มีไพ่มิ่งขวัญนะคะ ไพ่พรหมยานแล้วก็ไพ่ตีโลกานะคะ โอเค เดี๋ยวเรามา เช็คพลังงานกันเลยนะคะ เริ่มต้นกันที่ วันจันทร์นะ ชาววันจันทร์นะคะ จิตวิญญาณตัวตนของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ในช่วงเวลานี้นะ ในช่วงเวลานี้นะคะสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์เนาะจะมีเรื่องราวเยอะแยะมากมายให้คุณจะต้องเอ่อเจรจาสื่อสารนะคะใครที่เป็นเซลล์ในช่วงเวลานี้ก็ค่อนข้างที่จะต้องทำงานหนักสักนิดนึงเนาะต้องทั้งเอ่อลงแรงแล้วก็ใช้ความคิดความสร้างสรรค์ของเราด้วยนะคะมันมีเรื่องราวมากมายให้คุณที่ให้คุณเนี่ยจะต้องไปติดต่อสื่อสารกับคน เอ่อหลากหลายจากองค์กรนะคะอาจจะเป็นคนใน แวดวงสังคมของคุณก็ได้เป็นเพื่อนของคุณก็ได้หรือว่าเป็นคนในที่ทำงานเดียวกันกับคุณก็ได้นะคะแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องใช้ เอ่อ คำพูดการสื่อสารตรงนี้เนี่ยให้มันเกิดประโยชน์กับตัวคุณมากที่สุดนะคะอาจจะมาในเรื่องของการเจรจาอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือว่าเอ่อเป็นในลักษณะของการ เอ่อประชาสัมพันธ์อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะหากใครทำธุรกิจอะไรอย่างนี้อยู่ก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องเน้นการโปรโมทสักหน่อยนะคะแล้วไพ่ก็ขึ้นมาบอกว่าคุณจะต้องลงมือทำด้วยนะทำเหมือนแบบโอ้ทำเอาเป็นเอาตายเลยอะทำแบบ หนักมากๆประมาณนี้นะคะแต่ให้ระมัดระวังกันสักนิดนึงเนาะทุกคำพูดที่เราพูดไปเนี่ยถ้าเกิดว่า เรา คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะในการพูดการเจรจาเพราะฉะนั้นหากเราพูดไปในทิศทางที่ดีกระแสพลังงานดีก็จะส่งผลมาหาเราเหมือนกันนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเอ่อ ไปพูดในทิศทางที่มันไม่ดีเนาะก็จะส่งผลกระทบเป็น เรื่องราวใหญ่โตกลับมาหาคุณนะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเนาะเราจะพูดแบบเอาความคะนึกคะนองหรือว่า เอาเอาอารมณ์เป็นที่ตั้งอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ อันนี้ไพ่สะท้อนเนาะ สะท้อนไฟนะคะ โอเคไม่เป็นไร หรือยังไงดี อ่ะ ประมาณนี้ละกันนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเช็คกันเลยนะคะ สถานการณ์การงานการเงินความรักความสัมพันธ์ของคุณโชคลาภเป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงเดือนกันยายนนะคะ อ่ะ มาเริ่มที่ตัวตนของคุณเลย เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เอ่อ มีงานเลี้ยงงานสังสรรค์เกิดขึ้นนะ อาจจะเป็นงานในระดับครอบครัวหรือว่ามีงานเลี้ยงเกี่ยวกับทางบริษัทของคุณองค์กรของคุณอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ จะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะได้พบเจอผู้คนมากมายอย่างที่ตาลบอกตอนแรกนะ มันจะมีการพูดคุยอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่า เรื่องราวมันจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ การเงินของคุณเป็นอย่างไรบ้าง เออ มันก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่คุณแบบ เป็น คือคุณเป็นคนที่ตั้งใจทำงานเนาะ แล้วทำงานมาเพื่อสนอง needs ตัวเอง <laughs> นะคะ เนาะ อยากได้อะไรคุณก็สามารถที่จะไขว่คว้ามันมาเพื่อ เอ่อ ตอบสนองความต้องการของคุณได้นะคะ แล้วมันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนด้วยนะ อืม คุณอาจจะใช้ เอ่อ ใช้เงินในการแก้ปัญหาในช่วงเดือนนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพื่อนของคุณเป็นยังไงกันบ้าง อืม ก็อาจจะมีการ เอ่อ รอคอยจังหวะในการพูดคุยในการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่อย่างที่ตาลบอกว่ามันจะมีการเจรจากันเกิดขึ้นนะคะ บางทีคุณกับเพื่อนอาจจะกำลังวางแผนในการลงทุนทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ก็เป็นได้นะคะ เป็นจังหวะที่ดีที่คุณจะเข้าไปพบปะพูดคุยกัน เออ เขาอาจจะรอจังหวะคุยกับคุณ ไม่กล้าเข้ามาหาคุณแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสของคุณนะ ที่คุณจะ คว้าสถานการณ์ตรงนี้ได้หรือเปล่า คุณจะกล้าเข้าไปคุยกับเขาเพื่อพูดคุยอะไรบางอย่างที่คุณต้องการหรือเปล่า มันจะมีการดีลการ เอ่อ วางแผนร่วมกันอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ อืม ครอบครัวของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ มีกะ เนี่ย มันจะมีการเดินทางไปเพื่อพบปะพูดคุยญาติพี่น้องของคุณนะ บางท่านอาจจะ เอ่อ คุณพ่อคุณแม่หรือว่าญาติพี่น้องกับเราเนี่ยอยู่กันคนละที่อยู่กันคนละจังหวัด มันก็จะมีการ เดินทางไปเพื่อพบปะพูดคุยนะคะ มีการอัปเดตข่าวสารอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ อาจจะมีงานเลี้ยงงานอะไรบางอย่างให้คุณจะต้องเดินทางเพื่อไป หาเขาก็ได้นะคะ แล้วตาลเชื่อว่างานนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญนะ อืม มันอาจจะเป็นการ รวมญาติในลักษณะบางอย่างก็ได้นะคะ เอ่อ ลูกน้องบริวารนะคะ หากคุณมีลูกน้องก็โฟกัสที่ลูกน้องได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้อยู่ใน level ที่เป็น leader หรือว่าเป็น senior อะไรแบบนี้นะคะ ยังเป็น junior อยู่คุณก็ไปดูที่ เอ่อ บริวารของคุณก็ได้ บางคนมีสัตว์เลี้ยงอะไรแบบนี้นะคะ เป็นอย่างไรบ้าง อืม มัน การกลับตัน ตันว่านะ การ เอ่อ งานเลี้ยง ในครั้งนี้เนี่ยมันจะมีการ reunion เกิดขึ้น คุณอาจจะได้พบเจอกับคนที่คุณไม่ได้เจอมานานแล้ว เออ อาจจะเป็นลูกน้องที่เคยทำงานร่วมกัน หรือว่าเป็นรุ่นน้องก็ได้นะ รุ่นน้องจากมหาลัย รุ่นน้องจากที่เรียนที่ทำงานเก่าอะไรแบบนี้นะคะ มันจะมีการแบบเหมือน reunion มีการมาพูดคุย เออ มันจะมีการหยิบยื่นการช่วยเหลืออะไรบางสิ่งบางอย่าง บางทีคุณอาจจะได้รับของบางอย่างจากเขาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ในช่วงเวลานี้ในเรื่องของการงานนะ หากคุณมี เอ่อ มีอะไรบางอย่างที่ คุณต้องการความช่วยเหลือจากคนรอบข้างนะคะ ก็สามารถให้ เอ่อ คนที่อยู่ใต้อานัตของคุณใต้ คำบังคับบัญชาของคุณอะไรแบบเนี้ย อืม คุณไหว้วานเขาได้ คุณจะได้รับการช่วยเหลือกับจากเขาอย่างแบบ แบบดีเลยอะ เออ เป็นช่วงเวลาที่ดีมากนะ Challenge ที่คุณจะเจอในเดือนกันยายนเป็นเรื่องอะไรคะ โอ้ คือมันจะมี ตาล ตาลว่าการงานของคุณต้อง งานรัดตัวมากๆ อย่างที่ตาลบอกว่ามันจะต้องมี เอ่อ การพูดคุยการเจรจาสื่อสารอะไรในลักษณะที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะ คุณอาจจะต้องมีการเดินทางเพื่อไปพูดคุยเจรจา แล้วมันหนักมันเหนื่อยนะคะ มันงานคุณจะเยอะมากๆจนคุณไม่มีเวลาที่จะ ปลีกตัวไปทำอะไรอย่างอื่นเลยอะค่ะ อืม อันนี้ก็ต้องแบบอย่าหักโหมมากจนเกินไปเนาะ อ่ะ สำหรับคนที่ โดดเด่นมากๆในเรื่องของการเป็นเซลล์การเจรจาติดต่อสื่อสารนะคะ หากคุณมีลูกค้าที่จะต้องไปดีลงานด้วย หรือบางท่านเป็นระดับ ซี อี โอ มีธุรกิจเป็นของตัวเอง มีหุ้นส่วนอะไรแบบนี้ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ มันมีการ <laughs> มันอาจจะ เอ่อ เนี่ย คุณ <laughs> อย่าง อย่างที่บอกว่าบางทีการเจรจาในครั้งนี้เนี่ย มันอาจจะมีความ ไม่ได้ราบรื่นขนาดนั้น เออ เราก็ยืนหยัดในมุมมองของเราว่าเราต้องการแบบนี้ อยากได้แบบนี้ เขาคนที่เราไปดีลด้วย ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือว่าเป็นหุ้นส่วนของเรา เขาก็มีมุมมองความคิดของเขา เขาก็มีจุดยืนในสิ่งที่เขาต้องการนะคะ มันก็จะมีการแบบ เนี่ยเผชิญหน้ากันในระดับหนึ่งเลย เออ แล้วบางทีคุณอาจจะหาทางออกอะไรแบบนี้ไม่ได้ ถ้าคุณรู้ตัวว่า ตัวคุณเนี่ยจะไปคุยไปเจรจาแล้วมัน มันน่าจะแข็งจนเกินไป มันไม่สามารถที่จะประนีประนอมหรืออะไรได้นะคะ คุณสามารถส่ง เอ่อ บริวารของคุณ ลูกน้องของคุณ หรือคนที่คุณคิดว่า เอ่อ เขา ดูแววแล้วเขาจะช่วยเราได้อะ เออ แล้วเขาจะเต็มใจช่วยด้วยนะคะ อันนี้ก็ให้ดู เอ่อ ลองดูนะ อืม บางทีคนที่เขาอายุเยอะกว่าเรา เขาก็จะอยู่เป็นแบบเป็นบริวารที่ดีของเราก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็น เอ่อ ลูกน้องที่แบบอายุน้อยกว่าเราแบบเนี้ย เออ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วเนาะ บางทีคนที่ อายุน้อยเขาก็มี ความสามารถ มีองค์ความรู้เยอะแยะมากมาย แล้วก็มีการก้าวกระโดดเป็นผู้นำในองค์กรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่แบบว่าอายุเยอะแล้วไม่มีศักยภาพในการพัฒนาตัวเองไปในทิศทางที่ เอ่อ up level ตัวเอง ก็จะต้องอยู่ใต้อานัตของคนที่อายุน้อยแบบนี้ก็ เอ่อ มีโอกาสเป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะให้คนเหล่านี้เนี่ยไป ไปช่วยเจรจากับคุณ อืม แต่เชื่อเถอะว่าการเจรจาในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการธุรกิจ ในเรื่องของความสัมพันธ์หรืออะไรก็ตามอ่ะ ตาลเชื่อว่าคุณสามารถจัดการได้ แล้วมันก็จะราบรื่นไปในทิศทางที่คุณต้องการด้วยนะคะ อืม สุขภาพมีอะไรต้องกังวลหรือเปล่านะคะ สุขภาพนะ ให้มองว่าด้วยความที่แบบไพ่ความรงความร้อนอะไรตรงนี้มันขึ้นเนาะ การเดินทาง เอ่อ อะไรตรงนี้นะคะ ให้คุณ อากาศด้วยมันช่วงหน้าฝนก็จริง แต่ว่าอากาศมันอบอ้าวเนาะ ให้คุณทานน้ำให้เยอะๆนะคะ การเดินทางอะไรตรงนี้ให้ระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะคะ ของเก่าของเดิมของอะไรตรงนี้ที่มันรกหูรกตาอยู่แล้วไม่เจริญอะไรแบบนี้ ให้คุณตัดสินใจทิ้งได้เลยนะคะ มันจะได้แบบว่าส่งผลดีต่อสุขภาพคุณด้วย บางทีมันมีน้ำเน่าน้ำขังจาก เอ่อ ที่ฝนตกอะไรแบบนี้ มันก็ ส่งผลกระทบกับคุณได้นะคะ รู้สึกพูดเร็ว รู้สึกคอแห้ง รู้สึกเหนื่อย <laughs> อ่ะ โอเค เหมือนเร่งทำเวลามากเลย อ่า ในเรื่องของการงานนะคะ เป็นยังไงบ้าง การงานของคุณจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ เอ่อ เป็น เป็น เอ่อ เป็นผู้หญิงก็ได้นะคะ ที่เขาจะมีความเมตตามากๆ เขาจะอบอุ่น เขาจะให้การช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดีเลยนะคะ อาจจะมีการแนะนำมาจากเขาในการช่วยเหลือในบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของการงานของคุณก็ได้นะคะ คุณจะได้รับความไว้วางใจได้ทำโปรเจกต์ที่เขาเล็งเห็นแล้วว่าตัวคุณสามารถจัดการได้นะคะ ด้วยความละเอียดรอบคอบของคุณ ด้วยความใส่ใจของคุณ คุณเป็นคนที่ใส่ใจไม่ใช่แค่กับตัวเองนะ คุณไม่ได้โฟกัสที่ตัวคุณเองเท่านั้น คุณยังโฟกัสไป เผื่อแผ่คนรอบข้างของคุณด้วย เพราะฉะนั้นตาลเชื่อว่าผู้หลักผู้ใหญ่ใน เอ่อ สายงานที่คุณทำอยู่เนี่ย เขาเล็งเห็นแล้วว่าตัวคุณเองอ่ะน่าจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ควรจะได้รับ ผลตอบแทนจากองค์กรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยว เอ่อ เตรียมรับฟังข่าวดีได้เลยนะ น่าจะมีอะไรบางอย่างเข้ามาให้คุณได้ตื่นเต้น อืม โชคลาภเป็นยังไงคะ โชคลาภมาจากการเดินทางนะ เออ คุณ ถ้า ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณช่วงนี้มันนิ่งๆ มันไม่หวือหวา มันไม่อะไรเลยนะคะ โชคลาภมันมาจากการที่คุณ เอ่อ มีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายที่อะไรแบบเนี้ย เออ ก็ใครที่ไม่ได้แบบว่าโยกย้ายที่ทำงานถูกเลื่อนตำแหน่งหรืออะไรตรงนี้นะคะ ขอ ก็ให้คุณเนี่ยเดินทาง คุณจะเดินทางไปหาครอบครัวคุณก็ได้ เออ มันจะมีพลังงานอะไรบางอย่างเชื่อมโยงกับตรงนี้นะคะ คอยปรับสภาพความเป็นอยู่ให้กับคุณแล้วการ เอ่อ เรียกว่ายังไงอะ โชคลาภมาจากการเดินทางก็ได้ เลขรถของคุณก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะ เดินทางใกล้ไกลได้หมดเลย บางคนเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลต่างประเทศได้เช่นเดียวกันนะคะ อืม สิ่งที่มัน เอ่อ ลดน้อยถอยลงไปมันเป็นเรื่องอะไรนะคะ การงานนะ โดดเด่นในเรื่องของการงานนะคะว่า คืองานก่อนหน้านี้ของคุณมันอาจจะเยอะจนทำให้คุณแบบ กระดิกตัวไม่ได้ เออ ไปไหนไม่ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นงานของคุณก็ยังเยอะอยู่ แต่งานที่คุณ มันจะต้องเป็นงานที่แบบคุณจะต้องลงมือทำอะ เออ ที่มันจะต้องนั่งอยู่กับที่มันไม่ได้ขยับเขยื้อนไปไหนเนาะ ซึ่งไอ้งานที่มันเข้ามาทางออนไลน์ หรือว่ามันจะต้องมีการ เอ่อ พูดคุยผ่านออนไลน์อะไรแบบเนี้ย มันมี movement อะไรตรงเนี้ยมันจะลดน้อยถอยลงไปแล้วนะคะ คุณจะได้ เอ่อ น่าจะ เรียกว่ายังไง ไม่ คุณจะต้องเดินทางเพื่อไปคุยกันแบบ face to face เออ มันจะไม่ได้คุยผ่านทางออนไลน์เยอะเหมือนก่อนหน้านี้แล้วนะคะ อาจจะต้องแบบ face to face เนาะ กันแบบเจอหน้ากันคุยกันเพื่อดีลกันอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะ ผลสรุปของคุณในเดือนนี้นะ โอ้โฮ คิงถ้วย ควีนถ้วยขึ้นมาเป็นคู่กันเลยนะ อืม เชื่อเถอะว่า ใน ในช่วงเดือนนี้น่าจะมีใครหลายๆคนเข้ามาหาคุณ เข้ามาขอความช่วยเหลือ เข้ามาขอคำแนะนำคำปรึกษาจากคุณอะไรแบบนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะ เชื่อว่า เดี๋ยวเดือนนี้จะต้องแบบเป็นเดือนที่แบบ เมาท์ไม่หยุดอะ เออ มันมีเรื่องเข้ามาให้คุณได้พูดได้คุยได้แบบว่ามานั่งจับเจ่านั่งคุยกันซิ มันเป็นยังไง เออ อาจจะมาในลักษณะของคนในครอบครัวของคุณญาติพี่น้องของคุณที่พยายามที่จะขอคำปรึกษากับคุณก็ได้เช่นเดียวกัน หรืออาจจะเป็นเพื่อนของคุณคนในที่ทำงานของคุณก็ได้ เป็นไปได้หมดเลยนะ ช่วงนี้คุณจะเนื้อหอมในการ เอ่อ มีคนมาขอคำปรึกษา มีคนมาพูดมาคุยด้วยนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นเนาะ อืม เดี๋ยวเราไปกันต่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เลยนะคะ สำหรับคนที่มี เอ่อ คนคุยแล้วนะ หรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ เป็นแฟนแล้วอะไรแบบนี้นะคะ ได้หมดเลยนะ ความสัมพันธ์ในเดือนนี้เป็นอย่างไรนะคะ อืม สี่เหรียญ หนึ่งถ้วย ตาลเชื่อว่า เอ่อ คนที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้วนะคะ โดยเฉพาะคนที่แต่งงานแล้วเนี่ย น่าจะมีการเอาเงินเก็บบางอย่างไปทำอะไรที่สามารถ เอ่อ ต่อยอดความสัมพันธ์ได้นะคะ บางทีก่อนหน้านี้เราอาจจะ ติดอยู่ในภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก การเงินมี อะไรบางอย่างที่ติดขัด หรือความรักมันจืดชืดไปในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ คุณอาจจะต้องใช้เงินเก็บเงินสะสมของคุณไปซื้อของ เอ่อ ที่มันมีมูลค่าทางจิตใจ แล้วก็ให้กับคู่รักของคุณก็ได้นะคะ เพื่อที่จะได้เติมจิตวิญญาณในเรื่องของความรักให้มันแบบ ให้มันกระชุ่มกระชวยมากขึ้นเนาะ พากันไปกินของอร่อยๆนะคะ อาจจะใช้เงินตรงนี้เยอะหน่อยนะ แต่ก็มันจะได้แบบว่าทำให้ความสัมพันธ์มัน เป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วกันนะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็อะไรที่มันควรซื้อควรใช้จ่าย ก็โฟกัสไปที่ตรงนั้นนะคะ อย่า อย่าตระหนี่มากจนเกินไป เพราะว่าบางทีอะ คนรักของเราเขาอาจจะไม่ได้ต้องการอะไรมากเลยอะ อาจจะต้องการแค่แบบ เฮ้ย ซื้อไอติมมาฝาก เฮ้ย ซื้อของกินที่เธอชอบมาฝาก อะไรแบบเนี้ยค่ะ มันจะทำให้จิตวิญญาณในเรื่องของความรักอะ มัน มันกระชุ่มกระชวยขึ้น อืม มันแสดงถึงความใส่ใจนะคะ ของเล็กๆน้อยๆไม่จำเป็นต้องมี เอ่อ ราคาแพงก็ได้ มันสามารถต่อ จิตวิญญาณ เอ่อ ต่อความ ต่ออายุของความรักของเราไปให้แบบยืดยาวได้นะคะ อ่ะ โอเค สำหรับคนโสดนะ คนโสดคะ มีแนวโน้มที่จะได้เจอกับ เอ่อ ความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ในเดือนกันยายนหรือเปล่านะคะ โอ้โห มีคนเข้ามาจีบนะ แต่คุณเนี่ย พร้อมไหม พร้อมที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองออกมาเผชิญกับโลกภายนอกไหม พร้อมที่จะ move on จากความสัมพันธ์ครั้งเก่าหรือเปล่านะคะ อันนี้คุณก็จะต้องถาม ตัวคุณด้วยนะว่าคุณพร้อมหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามีคนเข้ามาจีบคุณแน่นอน มีคนเข้ามาพร้อมที่จะไขปัญหาชะตาชีวิตของคุณในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ เขาคนนี้จะมาแล้วแก้ไขปมในใจของคุณได้ เขาคนนี้เข้ามาแล้วจะพาคุณ ออกไปจาก safe zone ของคุณ บางที เออ มันไม่ใช่ safe zone เรียกว่าไงนะ ออกไปจากมุมมืดของคุณน่ะ มุมที่คุณยังยึดติดอยู่กับความสัมพันธ์ครั้งเก่าที่คุณไม่ move on สักทีนะคะ เนี่ย คุณ คุณเหมือนรออะไรบางสิ่งบางอย่าง ทั้งๆที่มันมาแล้ว แต่คุณไม่ยอม ไม่ยอมคว้าไว้ คุณอาจจะมีความกลัวบางอย่าง เนาะ ความกลัวเหล่านี้มันยึดติดอยู่กับคุณ อยู่ภายในใจคุณ คุณไม่กล้า ก้าวออกมาจาก safe zone ของคุณ คุณกลัวผิดหวัง คุณกลัวเจอกับปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แต่ตาลอยากจะบอกคุณว่าสิ่งที่จะเข้ามาหาคุณในเร็วๆนี้ในเดือนกันยายนเนี้ย เป็นความ เป็น เป็นพลังงานที่ค่อนข้างที่จะสดใสนะ เป็นถ้วยใบใหญ่ที่มันสว่างสดใสมากๆเลยอะ แล้วตาลเชื่อว่าเขาจะ พอ พอคุณ คุณไม่จำเป็นจะต้องคบกันนะตอนนี้ก็ได้ ขอแค่คุณเปิดอกเปิดใจ ลองคุยกับเขาดู ตาลเชื่อว่าการพูดคุยของคุณและเขาอะ มันจะนำพาคุณไป ไปในเส้นทางที่ถูกที่ควร โอ้ ไปในเส้นทางที่คุณควรจะไปนะคะ ผลสุดท้ายแล้วอาจจะไม่ได้เป็นแฟนหรือเป็นแฟนกันมันขึ้นอยู่กับตัวคุณและตัวเขาว่าคุยกันแล้วคลิกกันมากแค่ไหน ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปได้มากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับตัวคุณและตัวเขานะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นให้คุณเนี่ยเปิดใจก่อน เออ โอกาสมันมาแล้วมันดีด้วยทุกคนรอบข้างเขารู้หมดเลยว่าแบบมันมีคนสนใจคุณนะ เออ แต่คุณไม่ยอมเปิดโอกาสรับเขาเข้ามาในชีวิตนะคะ ลองเปิดใจลองพูดคุยดูนะ อาจจะทำให้คุณได้พบเจอกับอะไรบางอย่างที่มัน ตอบโจทย์ชีวิตคุณมากขึ้นก็เป็นไปได้นะคะ อ่ะ มา ขอพลังงานครูบาอาจารย์กันนะคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะ พลังงานอันศักดิ์สิทธิ์พลังงานเบื้องบนอยากจะบอกอยากจะแนะนำอะไรคุณในเดือนกันยายนนะคะ โอ้โห พระแม่อุมาขึ้นนะ หนุมานพบบุตรนะคะ เฉลิมฉลองพิสูจน์นะ นี่รักตัวเองให้มากๆนะคะ อย่าไปยึดติดกับอะไรที่ มันไม่ได้ก่อเกิดประโยชน์กับชีวิตคุณในตอนนี้นะคะ กลับมารักตัวเองให้มากๆ อะไรบางสิ่งบางอย่างที่ เอ่อ จักรวาลเขาหยิบยื่นให้นะคะ คุณอาจจะได้เจอคนถูก เอ่อ เจอคนที่ถูกอกถูกใจ อาจจะเจอจากงานเฉลิมฉลองที่คุณจะไป ร่วมวงร่วมปาร์ตี้ตรงนี้ก็ได้ งานรวมญาติก็ได้ หรือว่างานรียูเนียนของ เอ่อ นักเรียนอะไรแบบเนี้ย เออ ได้หมดเลยนะ คุณจะได้เจออะไรที่มันแบบ เฮ้ย มันไม่คาดฝัน ไม่คาดคิดเลยว่าจะได้เจอนะคะ ถ้าคุณเจอแล้วก็ลุยให้เต็มที่นะคะ อย่าไปกลัวกับความผิดพลาดหรือความผิดหวังที่มันในอดีต ความสัมพันธ์ครั้งใหม่ นี้ หรือสิ่งดีๆ โอกาสในด้านการงานหรือการเงินที่มันจะเข้ามาหาคุณเนี่ย อยากจะให้คุณคว้าไว้นะคะ ลุยให้เต็มที่ ทำให้เต็มที่นะ คุณ พอคุณเจออะไรที่มันคลิกแล้วอะ ให้คุณลุยได้เต็มที่ มันอาจจะเหนื่อยก็จริงนะคะ แต่ว่าผลตอบรับผล เอ่อ ตอบแทนที่ได้เนี่ย ตาลว่าคุ้มค่ากับ ตัวคุณมากๆนะคะ ก็ พลังงานของชาววันจันทร์นะคะ ในเดือนกันยายนก็จะประมาณนี้นะคะ ตาณก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะที่แบบว่าพลังงานหน้าไพ่คือดีมากๆนะคะ ขอให้คุณกล้าที่จะรับโอกาสดีๆที่จักรวาลเนี่ยพลังงานจักรวาลหรือครูบาอาจารย์ของคุณเนี่ยส่งมาให้กับคุณนะคะ รับโอกาสนั้นไว้ไม่ว่าโอกาสนั้นมันจะมาในลักษณะของการงานการเงินหรือความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะคะ แล้วก็ลองพัฒนาโอกาสตรงนี้ไปเรื่อยๆดูนะคะ ตาณเชื่อว่ายังไงมันจะสามารถเติบโตไปในทิศทางที่ดีได้อย่างแน่นอน ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์พูดคุยกับตาณอัปเดตพลังงานกันได้นะคะสำหรับวันนี้ตาณต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ